ลงก่อน เก้า
สอง
แปด
ห้า
เจ็ด
เจ็ด
หก ห้า
สี่
สี่
สาม
สาม สอง หนึ่ง สวัสดออกข้าง เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง กำมือ หมุน เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ อดทน สาม สอง หนึ่ง หมุนกลับ เก้า
สอง
แปด
เจ็ด
เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเค เอานี้นะ กระโดดตบสิบที เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเค แยกขากว้าง กางแขน ขนานลำตัว เก้า แปด
เจ็ด เจ็ด
เจ็ด
หก ห้า
หก ห้า สี่
สาม
สาม
สอง
สอง หนึ่ง
ศูนย์
โอเค ตอนนี้นะ แยกขากว้าง หายใจเข้าลึกๆนะ หายใจออกทิ้งสะโพกไปทางด้านหลัง อ่ะ เก้า แปด เจ็ด ย่อลงไปเยอะ หก ห้า สี่ สาม สอง
หนึ่ง
หนึ่ง โอเค คราวนี้ เอา เอามือเท้าเซไว้ ยืนลำตัวตรงตามองไปทางด้านหน้า จากนั้นถอยขาขวาไปทางด้านหลังย่อเข่าลง
โอ้ย
หายใจไม่ทันเลย
ดีๆ อ้าว ดีๆ เก่งลำตัวดีๆลูก อ่ะ เก้า
แปด
แปด เจ็ด อดทน เก่งต้นขาไว้ หก
โอ้ย
ห้า
โอ้
สี่ ฟ้าอย่าขี้โกง สาม สอง ท่องไว้ เดี๋ยวไม่สวย
หนึ่ง
หนึ่ง โอเค ยืนเท้าเอวไว้ สูดลมหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ สูดลมหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ เริ่ม เก้า
แป
แปด
เจ็ด
เจ็ด ฝาดีๆยืนเท้าสะเอวลูกหก
หกปวดเข่าแล้วก็ปุ๊
อดทน
ห้า
ห้า เป็นเด็กเป็นเล็ก
สี่
สี่
สาม
สาม หนูหายใจเข้าออก
สอง
สอง
หนึ่ง
หนึ่ง
โอ้ย
อ่ะ
โอ้ย
ยืดแขน ก้มลงพับลำตัว ค้างท่าไว้ หายใจเข้าออกตลอดเวลา หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หลังจากนั้นนอนหงายไปเลย หลับตาลง พัก แบฝ่ามือ
โอ้ย
ค่อยๆหลับตาลง สูดลมหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ หยุดการเคลื่อนไหวนะของร่างกายทุกส่วน ปล่อยลมหายใจเข้าออกตามธรรมชาติ ผ่อนคลายใบหน้า ดวงตาทั้งสองข้าง ผ่อนคลายลำคอบ่าไหล่ ให้รู้สึกถึงการผ่อนคลาย ผ่อนคลายต้นแขนทั้งสองข้าง ผ่อนคลายเอว สะโพก ต้นขาทั้งสองข้าง ให้รู้สึกถึงการผ่อนคลาย ผ่อนคลายหัวเข่าทั้งสองข้าง หน้าแข้งทั้งสองข้าง ให้รู้สึกถึงการผ่อนคลาย สูดลมหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ จากนั้นนำจิตของเราขึ้นมาอยู่ที่ลมหายใจเข้าออกอีกครั้ง ขยับปลายนิ้วมือ ปลายนิ้วเท้า ขยับแขน ขยับขา นำเข่าทั้งสองข้างมากอดกันไว้ที่หน้าอก กิ้งซ้าย กิ้งขวา
โอ้โอ้ย
ให้เสือโยคะนวดแผ่นหลัง
โอ้โอ้อืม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 
จากนั้นเราวาดแขนขวาขึ้นเหนือศีรษะนอนตะแคงมาทางด้านขวา เอาศีรษะวางไว้บนต้นแขนขวา เอาเข่าซ้ายวางไว้ทางด้านหน้า เหมือนเรานอนก่ายหนึ่งข้าง ทั้งที่เรายังคงหลับตาอยู่ จากนั้นเราเอามือซ้ายประคองลำตัวลุกขึ้นมานั่งในท่าขัดสมาธิ พนมมือไว้กลางอก เราหายใจเข้าเปล่งเสียงคำว่าโอมพร้อมกันครั้งหนึ่งนะ หายใจเข้า โอ
โอ้
จากนั้นถูฝ่ามือให้เร็วแรงร้อน ถูให้เร็วแรงร้อน ร้อนแล้วมาประคบที่ดวงตา ใบหน้า และลำคอ จากนั้นเอามาถูกันอีกครั้งหนึ่ง ให้เร็วแรงร้อน ร้อนแล้วมาประคบกันที่ดวงตา จากนั้นลดมือทั้งสองข้างลงกลางอก ขอบคุณค่ะ ขี้แตกไหม
ถ้าเป็นคนอื่นเข็ดแล้วก็คงจะไม่มาเล่นอีก
แน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นหนูต้องอดทน